บอนสีสวยสอง สาม สี่บารมีบอนมาแล้วจ้าจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะครับพี่สามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆฟูๆใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้าพี่จ๋าเริ่มมาที่ต้นนี้ครับพี่มณีล้อมเพชรอันนี้คือหน้าดั้งเดิมนะครับผมหน้าด่างชมพู original หน้าดั้งเดิมมณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยบาทจ้าสวยๆเลยลูกไม้ด่างครับผมด่างขาวครับพี่เม็ดแดงสวยนี่เลยขอบใบ ชมพูไร่ชมพูนะพี่กระดูกชมพูเข้มสวยเลยนี่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ด่างโบ๊ะบะออกมาเลยลูกไม้ด่างต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับผมสวยๆครับพี่ลูกไม้ด่างสองร้อยชัดทินกรใบกลมครับพี่ใบกลมสวยๆครับพี่หน้าเข้มๆหนึ่งร้อยบาทจ้ะฉัตรทินกรครับพี่ฉัตรทินกรเนาะแล้วก็ต้นนี้เกสรภูมิลินหน้าเหลืองสวยเลยครับพี่กระดูกแดงเข้มตัดนี่เลยเขียวตัดนะครับผมสองร้อยบาทครับผมเกสรภูมิลินครับพี่หน้าสวยๆเลยจ้ะและด้านนี้ด้านนี้อันนี้ ด้านนี้ด้านไหนอ่ะต้น รัตนสินครับพี่มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าต้นต้นนู้นดีกว่ามีต้นนู้นสวยกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมครับรัตนสินนะอ่ะต้นนี้ก่อนนางรากสดนางรากสดครับผมสวยๆครับพี่สองต้นคู่ในกระถางหน้าเขียวตัดแดงครับพี่ฟอร์มใหญ่ๆเลยหน้าสวยๆหนึ่งร้อยบาทจ้ะนางรากสดครับพี่นางรากสดและเมืองเกาะเกร็ดครับพี่หน้าสวยๆนี่เลยจ้ะด่างสวยฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งด้านข้างครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเมืองเกาะเกร็ดหนึ่งร้อยบาทครับพี่สวยๆเช่นกันร้อยเดียวและสาวนครย้อนกลับมานิดนึงครับพี่นี่เลยสาวนครชัยศรีครับพี่ด่างชมพูหวานหวานใบใหม่ล่าสุดนี่เลยนี่เลยจ้ะสาวนครชัยศรีครับพี่หนึ่งร้อยบาทใหญ่ไหมนี่เลยใหญ่ล้นนะใหญ่ล้นกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเลยครับพี่อ่าสาวนครชัยศรีนะครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้ะสาวนครนะ และด้านนี้ หนุมานครับพี่หนุมานตัวเก้าอ่ะต้นนี้เลยแล้วกันครับพี่ สวยๆจ้ะนี่เลยชมพูตัดเขียวครับพี่หนุมานตัวเก้าต้นใหญ่สายโตหนึ่งร้อยบาทจ้าและ นาลีบุรพาอันนี้มีสองต้นคู่ฟอร์มใหญ่เลยครับพี่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่นาลีบุรพาสองต้นคู่ในกระถางครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวมีสองต้นสองต้นคู่ในกระถางนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนางรากสดนะพี่เนาะหน้าเขียวหน้าเขียวตัดแดงครับพี่นางรากสดสองต้นในกระถางหนึ่งร้อยบาทครับผมสวยๆเลยจ้า อ่ะด้านนี้ทับทิมทองด่างงามๆงามๆครับพี่ทับทิมทองนี่เลยจ้าพี่ด่างสวยฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งหนึ่งร้อยบาทครับผมทับทิมทองร้อยเดียวครับพี่และนี่เลยจ้ะรัตนสินถึงและอ่ะแดงสวยๆครับพี่แดงฮาฟครึ่งรัตนสินหนึ่งร้อยบาทครับผมสวยๆเลยจ้าแล้วก็ สีเลือกงามอ่ะต้นนี้ครับพี่สวยๆสีเลือกงามหนึ่งร้อยบาทครับพี่หน้าด่างเหลืองตัดเขียวแจ่มโบ๊ะและตับราศีครับพี่ต้นนี้ราศีสิงห์ราศีสิงห์ราศีสิงห์อ่านี่เลยครับพี่สวยๆด่างแจ่มด้านข้างครับพี่ราศีสิงห์หนึ่งร้อยบาทครับพี่ด่างสวยต้นใหญ่ไซส์เบอร์เลอร์เบอร์เรอร์เลยจ้า ด่างเหลืองสวยครับพี่ด่างเหลืองสวยกัดเม็ดชมพูมาแล้วต้นนี้เจ้าขานจ้ะอ่ะยกให้ดูครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยต้นใหญ่ไซส์โตแบบนี้แบบนี้จ้ะหน้านี่เลยครับพี่เขียวตัดเหลืองกัดเม็ดชมพูมาแล้วครับพี่นี่เลยเขียวด่างเหลืองเนาะตัดเม็ดชมพูเจ้าขานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นใหญ่ตัวโตหน้าสวยๆร้อยห้าสิบและต้นนี้นางสุชาดาครับผมนี่เลยครับพี่กัดชมพูสวยหวานมาแล้วอันนี้มีสองต้นในกระถางนะครับพี่สุชาดาฟอร์มกอสองต้นคู่หนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ต้นนี้สุดปรารถนาแผลงครับพี่นี่เลยหน้าอย่างสวยครับพี่ใบกลมๆครับพี่หน้าชมพูนะพี่สุด ปรารถนาแผงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะผมยกให้ดูครับพี่หน้าเขาสวยอ่าแบบนี้แบบนี้ครับพี่ทรงใบเหยียบว่าขอบใบออกจะยกๆนะพี่เนาะสุดปรารถนาแผงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะไซส์ใหญ่ต้นโตเช่นกันครับพี่และต้นนี้ ยักษ์ยักษ์ยักษ์ครับพี่ยักษ์วิรุณหกยักษ์วิรุณหกต้นนี้ครับพี่เขาจะเป็นแบบว่าไม้ชมพูครับพี่เนาะตัดเขียวครับพี่เขียวด่างชมพูเออเขียวด่างชมพูเขียวป้ายชมพูยักษ์วิรุณหกหนึ่งร้อยบาทจ้ะสวยๆร้อยเดียวและศิราครับผมศิราหุ้มทองครับพี่นี่เลยไม้สวยพันหน้าศิราหุ้มทองอันนี้หน้าด่างชมพูนะครับพี่สวยหวานเจี๊ยบเลยจ้ะด้านข้างครับผมศิลาหุ้มทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าหน้าด่างชมพูหวานหวานโบบาโบบาครับพี่ลูกไม้ใบกลม ด่างปลาคาครับต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ใบกลมปลาคาร์ฟนี่เลยหน้าสวยๆใบใหม่ล่าสุดครับพี่มีด่างปลาคาร์ฟชมพูตัดมาด้วยจ้ะพี่นี่เลยจ้ะลูกไม้ใบกลมปลาคาร์ฟขอสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้สวยๆใบกลมทรงแบบว่ากลมบล็อกชมพูตัดเปิดด่างปลาคาร์ฟมาแล้วสวยๆจ้ะต้นนี้สองร้อยบาทลูกไม้ด่างปลาคาร์ฟจ้า ชมพูพานครองเมืองครับพี่นี่เลยหน้าเขียวตัดด่างชมพูหวานหวานครับพี่มีเดี๋ยวนะต้นนี้อ่ะสองต้นครับพี่กระถางนี้มีสองต้นในกระถางชมพูพานครองเมืองสองต้นหนึ่งร้อยบาทครับพี่กระถางนี้เนาะได้ไปสองต้นคู่เลยนี่จ้ะนี่จ้ะชมพูพานครองเมืองสวยๆหวานๆจ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวครับพี่นี่เลยสองต้นคู่ไปเลยสวยสุดคุ้มและต้นนี้ครับพี่สวยสวยจ้ะอ่ะ มะนีร้อมเพชรหน้าแผงนะพี่อันนี้หน้าแผงนะด่างชมพูสวยหวานเจี๊ยบครับพี่นี่เลยสวยกว่านี้นี่เลยก็ไม่มีอีกแล้ว <laughs> หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้านี้นี่เลยต้องต้องจัดต้องจัดนี้ผมโฟกัสให้ดูใกล้ๆครับพี่ หน้าชมพูสวยหวานจริงตัวจริงสวยกว่าในกล้องหันแนวมณีล้อมเพชรแผงครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หวานหวานเลยจ้า ไม้ด่างเหลืองต้นนี้ชื่อว่ามหาราณีจ้าพี่นี่เลยด่างเหลืองมาแล้วสวยๆแบบนี้แบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวโตโต้เขาจะมีกัดเม็ดสีมานะพี่อ่ะผมโฟกัสดูใกล้ๆครับพี่นี่เลยเขาจะด่างแบบขาวอมเหลืองขาวอมเหลืองแบบนี้นะพี่รอดใบมาแจ่มโบ๊ะเลยมหาราณีสี่ร้อยบาทครับพี่ตอนโตมีอากัดเม็ดสีมาด้วยอย่างสวยไม้ต้นนี้ครับพี่มหา ราณีจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วเนาะส่วนต้นนี้ลูกไม้ป้ายครับพี่ลูกไม้ป้ายเขาจะป้ายแดงจากขอบใบเข้าไปหาพื้นใบนะพี่เนาะนี่เลยเป็นลูกไม้ป้ายใบกลมครับพี่นี่เลยป้ายแดงสวยๆครับพี่แดงเข้มเลยนะไม่ใช่แดงธรรมดาแดงเข้มๆอ่าแดงเข้มๆสวยๆจ้ะอันนี้ผมขอให้ดูที่ทรงใบดิพี่ผมชอบทรงใบใบกลมบล็อกเลยอ่าห้าร้อยบาทครับพี่ลูกไม้ป้ายแดงใบกลมบล็อกห้าร้อยบาทสวยๆเลยจ้ะและด้านในนี่เลยป้ายแจ่มมาแล้วต้นนี้ครับพี่สตรอเบอรี่ซันเดย์ครับพี่ใหญ่ล้นล้น ห้าจุดห้า ยกลงกระถางแปดได้แล้วได้แล้วนี่จ้ะป้ายมาแล้วแจ่มๆเม็ดทรงเม็ดสีนี่คือมาครบแล้วสามร้อยบาทครับพี่สตรอเบอรี่ซันเดย์ครับผมตอนโตยังว้าวครับพี่และด้านนี้ ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ใบกลมนี่เลยฟอร์มทรงประกวดหน้าด่างชมพูเหลืองทอง half ครึ่ง half ครึ่งนะพี่ต้นนี้ต้นใหญ่มากอ่ะฝ่ามือผมแล้วกันฝ่ามือเทียบครับพี่ลดแล้วลดแล้ว ห้าจุดห้า นิ้วทรงสวยครับพี่นี่ถ้าได้จัดทรงด้วยไม้ค้ำอีกสักหน่อยนะผมบอกเลยปัตติโทห้าร้อยบาทครับพี่ลูกไม้ใบกลมทรงประกวดฟอร์มประกวดต้นนี้ครับพี่ด่างสวยๆแจ่มโบ๊ะฝากไว้ด้วยครับผมนี้เลยจ้ะและอีกหนึ่งต้นเป็นลูกไม้ด่างเช่นกันอันนี้จะด่างออกออกแบบว่าชมพูเข้มๆเลยนะพี่ชมพูเข้มหวานเจี๊ยบเลยเป็นลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างเช่นกันจะอ่ะต้นนี้ครับพี่ทรงใบไทยเนาะต้นนี้ครับพี่ขอสามร้อยบาทครับพี่ลูกไม้ด่างใบไทยด่างชมพูหวานเจี๊ยบครับพี่นี่เลยจ้ะอ่ะ ห้าจุดห้า นิ้วทรงสวยหน้าด่างแจ่มครับพี่ลูกไม้ด่างใบไทยและเพชรเจ็ดสีโอ้ด่างแบบนี้ด่างกระจายกระจายแบบนี้โอเคครับผมนี่เลยจ้ะเขาเรียกว่าด่างวากิวอ่ากระจายทั่วทั้งใบครับพี่เนาะนี่เลยนี่เลยด่างทุกใบด้วยหนึ่งร้อยบาทครับพี่เพชรเจ็ดสีแรอมตะครับผมนี่เลยจ้ะจะว่ากี่ยุคกี่สมัยก็สวยนะพี่อ่ะต้นนี้ เหนือดวงครับพี่ใบใหม่ล่าสุดนี่เลยครับพี่แดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋ครับพี่จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนอันนี้คือไซส์ใหญ่พี่ดูต้นเดียวนี่คือแทบจะเต็มถาดเลยนะแต่ว่าอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ใบเท่าฝ่ามือต้นนี้ขอสามร้อยบาทครับพี่เหนือดวงใหญ่เหนือดวงใหญ่เออโป๊ก่อนสงกรานต์ไปแล้วกันด้านข้างนี่เลยครับพี่จัดไปสามร้อยบาทพอครับพี่เอาไปยกลงกระถางสิบสอง สิบห้าได้เลยต้นนี้ใหญ่จริงๆครับพี่สามร้อยบาทเหนือดวงจะเหนือดวงต้นนี้จ้าเรกาซี่จัดไปสวยๆครับพี่เรกาซี่สวยขยี้ใจอะหน้าเขียวตัดแดงสว่างสว่างครับพี่นี่เลยเนาะเรกาซี่ครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้วเรกาซี่หน้าสวยๆครับผมนี่เลยต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ล้นล้นและเก้าแต้มครับพี่นี่เลยจ้ะบอนที่สวยที่สุดในตับแมวฉายาแมวสามสีเขียวเหลืองแดงครับพี่นี่เลยนะนี่ด่างเหลืองครับพี่ด่างแดงอันนี้เหลืองและแดงในใบเดียวกันอ่ะพื้นใบเขียวนะพี่เนาะมีเม็ดจมูกตัดมาด้วยเก้าแต้มสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่เลยนะจ๊ะใบเบี้ยใบล่างยังอยู่ใบแรกเกิดร้องอ่าร้องโอเวเวออกมาก็ด่างสวยเลย <laughs> ยังยังด่างแดงติดอยู่เลยนะใบเบี้ยใบใบล่างนะพี่เนาะสองร้อยห้าสิบบาทเก้าแต้มครับพี่เก้าแต้มสวยๆเลยครับผม เทพสายรุ้งครับพี่ต้นนี้เทพสายรุ้งนี่เลยด่างสีแบบนี้แบบนี้นี่เลยด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่งจากต้นใหญ่นะต้นใหญ่ครับพี่นี่เลยผมมือออกไปดูเทพสายรุ้งหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวด่างฮาร์ปครึ่งสวยๆและเศรษฐีพันล้านครับพี่อันนี้คือเป็นไม้ไซส์ใหญ่ครับพี่ที่พี่ดูอยู่วางอยู่ด้วยกันอบอุ่นอบอุ่นนะพี่เนาะอาเศรษฐีพันล้านหนึ่งร้อยบาทครับพี่สวยๆอยากจะหมุนอยากยกให้ดูแบบบางทีก็แหมเกยกันอยู่นะพี่เนาะอ่ะต้นนี้ไซส์ประมาณนี้ครับพี่หน้าแบบนี้เศรษฐีพันล้านด่างสวยๆเลยจ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวครับพี่งาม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 และต้นนี้เทพสุธาอ่าเหลืองแจ่มตัดเขียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทเทพสุธาพรหมพิมานสวยๆครับพี่นี่เลยป้ายงามๆเช่นกันจ้ะหนึ่งร้อยบาทจ้าพรหมพิมานนี่เลยครับพี่เนาะใบใหม่ล่าสุดแต่ว่าก็หลอดใหม่ อ่าป่องมาแล้วหลอดใหม่ป่องมาแล้วด้านนี้นพเก้าครับพี่มีสองต้นคู่ในกระถางถือว่าต้นนี้ สวยหลากสีหลากหน้าครับพี่ด่างขาว ด่างเหลืองนะพี่เนาะด่างชมพูอ่ามีแล้วก็มีสองต้นในกระถางสวยหลากสีหลากหน้ามากหนึ่งร้อยบาทครับพี่นพเก้ารับประกันสอง สาม สี่บารมีบอนครับพี่ไม่ผิดหวังกับนพเก้าแน่นอนอ่าหน้าสวยๆแท้ๆต้นครับพี่ลงฟอร์มกอ คู่ให้ด้วยครับผมและด้านนี้ มณีรัศมีครับพี่มณีรัศมีนี่เลยไม้ขอบใบด่างชมพูสวยๆนะพี่นะอันนี้ด่างขาวนะพี่มณีรัศมีหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวสวยๆสวยๆจากมณีลักษมีฝากไว้ด้วยครับผม กาคาบพริกครับพี่ต้นนี้อยู่ข้างล่างเลยเดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดูเอ้ยใบบนให้ดูความด่างนี้จ้ะนี่จ้ะกาคาบพริกครับพี่คาบมาเยอะจัดครับพี่ต้นนี้สวยสวยเลยด้านข้างครับพี่หลอดใหม่มาแล้วกาคาบพริก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่จัดแปะโปรก่อนสงกรานต์ก็แล้วกันครับพี่หน้าสวยๆกาคาบพริกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและปราสาทเพชรครับพี่หน้าแดงดีต้นใหญ่ไซส์โตครับพี่ฟอร์มแบบว่าบ้านี่เลยครับพี่ปราสาทเพชรสวยไหมสวยไหมอ่าหนึ่งร้อยบาทพอครับพี่นี่เลยแดงแดงครับพี่แดงที่จริงใจร้อยเดียวปราสาทเพชรครับพี่แจ่มเกิน เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงครับพี่ตอนนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดแผงเลยแผงแดงเนาะนี่เลยเขียวตัดด่างแดงสวยๆหลอดใหม่มาแล้วต้นใหญ่สายโตยกให้ดูแบบนี้ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยเมืองเกาะเกร็ดแผงแดงสองร้อยบาทครับพี่ต้นใหญ่สายโตโอ้โหเฮ้ครับพี่ต้นนี้เนาะหน้าสวยๆเลยจ้ะสองร้อยบาทเมืองเกาะเกร็ดแผงแดงอแมนด้าครับพี่ไม้ด่างไม้ใหม่ไม้สวยๆชื่อว่าอแมนด้านะครับพี่อแมนด้าอแมนด้าสามร้อยห้าสิบบาทจ้าด่างสวยโบ๊ะบ๊ะบ๊ะตอนโตนี่คือแจ่มว้าวเลยนะครับพี่ไม้ต้นนี้ท่านพี่เนาะอแมนด้าจ้ะและ ทองขวัญเมืองครับพี่หน้าเหลืองสวยรากเหลืองสวยครับพี่นี่เลยจ้ะ ทองขวัญเมืองไม้เหลืองไม้ใหม่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ต้นนี้งามๆจ้าสามร้อยบาทครับผมใบเบลเลอร์เบลเลอร์ครับพี่สี่มือทาบแล้วกันเฮ้ยไม่สี่มือสี่นิ้วเออคนบ้าอะไรมีสี่มือมีแค่สองมือครับพี่สี่นิ้วทาบอ่ะโอเคโอเคสามร้อยบาททองขวัญเมืองใบกลมตับวันครับพี่นี่เลยเป็นไม้ใบกลมป้ายเขียวตัดนะพี่นี่เลยเขียวเข้มๆเลยเนาะอ่าวันพฤหัสครับพี่วันพฤหัสหน้าแดงๆตัดป้ายเขียวครับผมใบกลมบล็อกใบกลมบล็อกเออด้านข้างครับพี่สวยๆเลยจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่วันพฤหัสบดีอ่ะผมเติมให้แล้วกันครับพี่ถ้าชื่อย่อก็วันพฤหัสถ้าชื่อเต็มยศก็วันพฤหัสบดีครับพี่แต่ไม่มีสีแสดแห่ พาไปแอวเหนือกับไม้ต้นนี้ครับพี่ชื่อว่าเจ้าเวียงพิงครับพี่เจ้าเวียงพิงอ่าสวยๆต้นนี้ครับพี่นี่เลยใบกลมทรงแบบว่ายกปลายใบขอบใบเชิดๆนะพี่เนาะด่างปลาคาร์ฟต้นนี้จะสองร้อยบาทครับพี่เจ้าเวียงพิงและด้านในครับพี่ด้านในด้านในกวนอิมกวนอิมอ่ากวนอิมสวยสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละเจ็ดแปดรอบอันนี้มีสองต้นในกระถางครับพี่ไม้ขาวๆแล้วขอบตัดขอบเขียวนี่จะกวนอิมครับพี่ไม้เก่าไม้เก่านี่ผมลงฟอร์มกอไว้ให้เรียบร้อยแล้วสองต้นคู่เลยหนึ่งร้อยบาทครับพี่กวนอิมนะพี่กวนอิมเออเป็นไม้แต่ว่ามาประมาณรุ่นๆนู้นแหละพี่รุ่นๆแถวหงสุวรรณนู้นแหละเนาะแต่คือสวยสวยอมตะครับพี่แต่บางที่นี่คือหายสาบสูญไปแล้วนะผมก็ยังผ่านไว้อยู่เนาะลงสองต้นเลยหนึ่งเดียวครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลหน้าแดงหน้าแดงๆเลยนี่เลยแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครหนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมนี่เลยจากด้านทางหลอดใหม่มาแล้วไม้อะไรใบใหม่พึ่งกลางครับพี่หลอดใหม่มาอีกแล้วหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับผมแดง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 เลยครับพี่นี่จ้ะอ่ะและต้นนี้บุพเพสันนิวาสหน้าด่างชมพูสวยสวยครับพี่เดี๋ยวผมแงะดูก่อนทำไมใบดกๆอ๋อโอเคมีสองต้นครับพี่สองต้นคู่นะสองต้นในกระถางบุพเพสันนิวาสหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะได้สองต้นไม้ด่างชมพูหวานๆแบบนี้นะพี่สองต้นคู่สวยคุ้มจัดบุพเพสันนิวาสและไผ่สีสุกอันนี้ด่างแดงเข้มๆเช่นกันเลยครับพี่นี่เลยเทียบกับอ่าหนึ่งเดียวในจักรวาลเป็นไงล่ะพี่แดงสดๆเลยต้นนี้จ้ะอ่าไผ่สีสุกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะสวยๆครับพี่นี่เลยแดงเข้มๆแดงเจ้มจนกันเลยทีเดียวเชียวไผ่สีสุกร้อยห้าสิบครับพี่แล้วก็มีมงคล นี่เลยไม้ใบชูเชิดครับพี่เป็นไม้ที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเขาเชิดหัวขึ้นตลอดนะพี่ทุกใบนะพี่มงคลจักรวาลนะครับพี่ต้นนี้เนาะเป็นหน้าแผงนะพี่สวยๆเลยจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทเนาะมงคลจักรวาลหน้าแผงด่างขาวอมชมพูครับพี่ใบชูเชิดหลอดใหม่มาแล้วสวยๆเลยจ้า ด่างสวยๆต้นนี้ครับพี่นี่เลยหน้าแบบว่าด่างอมขาวอมแดงนะพี่เนาะเก้าทับครับพี่ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีเก้าทับหลอดใหม่มาแล้วครับพี่สวยๆเก้าทับหนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นนี้สีสวยได้ต้นตรงปกของแท้อ่ะมีพี่ๆมาคอมเมนต์บอกว่าได้ไม้ตรงปกไหม สำหรับสวนผมนะพี่สองสามสี่บารมีบอนคือพี่พี่จะได้ไม้ต้นตรงตามคลิปทุกต้นนะพี่ยกเว้นต้นไหนไปแล้วอ่าเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวคุยกับน้องก้อยนะก็คือแบบว่าน้องก้อยเขาจะบอกว่าต้นนี้ในคลิปไปแล้วนะพี่มีต้นอื่นได้ไหมเอ่ออะไรประมาณนี้นะพี่แต่คือถ้าต้นไหนอยู่นี่คือพี่จะได้ตรงตามคลิปอ่าตามต้นนี้นะพี่เป๊ะๆเลยนะพี่เนาะไม้ตรงปกแน่นอนจะไม่มีแบบว่าเอ้ยถ่ายไม้หน้าอย่างสวยเลยแต่ตอนส่งสับต้นเอาต้นอื่นให้ต้นขี้เหร่ให้ไม่มีนะครับพี่ไม่มีนะสำหรับผมของแท้ตรงปกครับพี่ตามที่เห็นในกล้องนี้เลยจ้ะอ่ะต้นนี้เศรษฐีเงินล้านครับพี่สวยๆเฮ้ยไม้หนึ่งต้นที่ไม่ว่าจะเลี้ยงนอกตู้หรือหรือในตู้ก็สวยครับพี่ไม้ทรงใบแข็งแรงหนึ่งร้อยบาทครับพี่เศรษฐีเงินล้านครับพี่แค่ชื่อก็ใช่แล้วหันแนว ต้นนี้ อะไรเอาไว้ก่อนเอาต้นนี้ผมจะขึ้นต้นนี้หงสุวรรณ อ่ะหงสุวรรณครับพี่เม็ดสีมาแล้วครับพี่นี่เลยไม้แรเก่าอันนี้มีสองต้นในกระถางนะหงสุวรรณผมผมรวมฟอร์มกอคู่สองต้นในกระถางหนึ่งร้อยบาทครับพี่หงสุวรรณฟอร์มสวยๆนะพี่เนาะดูทรงบงทรงใบไม่ได้คำไม้นะพี่เนาะนี่เลยใบเขาทรงแข็งแรงอยู่แล้วหงสุวรรณร้อยเดียวครับพี่สองต้นในกระถางจ้า ใบกลมด่างแดงสวยๆครับพี่นี่เลยใบกลมบล็อกสีธรรมราชครับพี่ไม้ใบกลมสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นจากต้นนี้มาขอแบ่งครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเนาะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สีธรรมราชอย่างสวยอย่างสวยครับพี่ไม่ต้องรอโตตอนอ่าตอนโตก็สวยแต่รอไม่ต้องรอโตไงตอนนี้ก็สวยแล้วอ่าตอนนี้ก็สวยสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่สีธรรมราชต้นนี้สวยสีธรรมราชสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยจะถูกจะแพงก็ขอให้ได้อย่างไว้ก่อนหันแนวหันแนวด้านนี้เจ้าจันเพนครับพี่หน้าเหลืองแรครับผมสวยๆครับพี่นี่เลยเจ้าจันเพนโอ้โหเป็นไม้หนึ่งต้นที่พี่เอ้ยกว่าจะทำได้แบบด่างเยอะแบบนี้แต่ละต้นนะส่วนมากนี่คือกระไอใส่กระเอ็มใส่ไม่แทบจะไม่มาเลยเออแต่อันนี้นี่คือครับพี่พี่ดูใบนี้เป็นไง มาอย่างเยอะด่างอย่างแจ่มหน้าเหลืองอมส้มแล้วพี่ด่างแบบเหลืองๆส้มๆกระจายกระจายนะพี่เนาะเจ้าจันเพนสวยๆครับผมเจ็ดร้อยบาทครับพี่ต้นนี้สวยสวยใบสั่นดอกแดกดอกแดกไม่ได้ลมพัดนะพี่มือผมสั่นเอง <laughs> เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ้าจันเพนหน้าสวยแจ่มว้าวเลยอ่ะและต้นนี้ครับผมเมืองหนองคายครับพี่ไม้เหลืองครับพี่พี่ดูความด่างเหลืองที่เขาตัดกับความพื้นใบเขียวอ่า ยังเด็ดหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นู่นเลย จุ่มจุ่มมาแล้วหน่อยหนึ่งครับพี่โผล่มาแล้วหน่อยหนึ่งอ่ะเมืองหนองคายครับพี่ไม้ด่างเหลืองเม็ดแดง สวยๆต้นนี้ขอหกร้อยบาทครับพี่มาสวยงามพระรามแปดครับพี่ต้นนี้เมืองหนองคายครับพี่เหลืองตัดเขียวดีสวยจัดครับผมมาและด้านข้างนี้ กิตติมาศครับพี่กิตติมาศกิตติมาศไม้สวยอีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยกิตติมาศใบกลมนะพี่ใบออกกลมๆนะเขาจะมีความขาวตัดเปอะเขียวๆแล้วก็ตอนโตเขาจะออกแบบว่ากัดเริ่มกัดชมพูนะพี่เนาะสำหรับไม้ต้นนี้ กิตติมาศครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะส วยสวยๆครับพี่นี่เลยกิตติมาศงามๆจากตอนโตอย่างสวยเลยแหละพี่จ๋าอ่ะสนใจต้นไหนนะพี่กิ่งกลางกลางกิ่งนึกถึงบอนสีสวยอย่าลืมนึกถึงผมนะพี่สองสามสี่บารมีบอนโทรหาแอดไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ